อันนี้คือวัตถุดิบนะฮะ ตับหมูตับงัวเจ๊
ตับหมู
ตับหมูนะอันนี้เป็นเครื่องของเย็นตาโฟร้านเจ๊ปูหน้าวัดเตาปูนนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเขยลาวไรเดอร์ครับวันนี้เขยลาวมาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟร้านเจ๊ปูหน้าวัดเตาปูนนะครับอยู่ที่ชลบุรีแถวๆอ่างศิลานะครับร้านนี้ร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งนะฮะที่จะแนะนำให้เพื่อนๆนะฮะ มากินดูนะครับ ร้านนี้คือขึ้นชื่อของเรื่องเย็นตาโฟครับเครื่องแน่นราคาไม่แพงครับ ร้านแบบบ้านๆอีกร้านหนึ่งที่เขยลาวจะแนะนำครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับ อันนี้คือบริเวณถนนนะฮะเป็นสามแยกหน้าวัดเตาปูนครับเส้นเสม็ดอ่างศิลาครับร้านเย็นตาโฟเจ๊ปูนะครับเครื่องแน่นๆครับ ร้านนี้ร้านพื้นบ้านครับผม กินตั้งแต่ยังหนุ่มๆจนมีครอบครัวครับร้านนี้ก็วัตถุดิบเยอะมากมายครับเดี๋ยวจะพาเข้ามาดูน้องปาล์มทำก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะครับ เดี๋ยวก็ให้ดูวัตถุดิบนะหน้าร้านบรรยากาศในร้านนะครับ ช่วงนี้ช่วงบ่ายๆแล้วครับคนก็ยังแน่นอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องเย็นตาโฟครับอันนี้แบบไทยๆนะจะมีเต้าหู้มีตับ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงต่างๆครับ แล้วก็จะ เด็ดๆเลยคือ หมึกครับหมึกเส้นนะฮะ วันนี้คือน้องปาล์มครับแล้วก็ แต่ละร้านนี้ก็ บางคนอาจจะยังไม่เคยกินเย็นตาโฟครับนี่ก็เดี๋ยวจะ ให้ดูวิธีทำเย็นตาโฟร้านเจ๊ปูหน้าวัดเตาปูนนะครับ รีวิวการทำเย็นตาโฟนะครับ ใส่เครื่องมีทั้งเย็นตาโฟแล้วก็เตี๋ยวหมูน้ำใส ก็จะมีหมูเด้งนะหมูเด้งแน่นๆเลยนะครับ แล้วจะมีถั่วงอกแล้วก็ ผักบุ้ง นะครับวัตถุดิบหลักๆแล้วก็จะมีนะมีตับ มีเต้าหู้นะ แล้วก็จะมีปลาหมึก ถ้าบางคน ไม่ชอบกินเย็นตาโฟก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสนะแต่ว่าถ้าเย็นตาโฟนี่ก็คือร้านนี้เด็ดเลยจริงๆครับเขาเคยลามากินอยู่ด้วยครับเราใส่เต้าเจี้ยวนะ ดูกันใกล้ๆครับ หมูเป็นแผ่นนะหมูเด้งนะเป็นแผ่น ให้กันแบบจุกเลยครับ ของกินร้านเด็ดในชลบุรีครับมีเยอะครับคล้ายๆกันครับแต่ละเย็นตาโฟมันก็จะต่างกับก๋วยเตี๋ยวน้ำหมูน้ำใสออกมาหน่อยนึง นะฮะ น้ำเดือดๆเลยครับ วัตถุดิบก็ไม่ต่างกันมากครับ ก็จะใส่ สีชมพูนี่ก็เรียกว่าอะไรปาล์ม อ๋อน้ำโฟ อันนี้ก็มีใส่ปลาหมึกใส่นะฮะอันนี้คือจะเป็นสูตรเย็นตาโฟแบบ Made in Thailand นะฮะ นี่ก็จะมาแนะนำ การกินก๋วยเตี๋ยวฝั่งเมืองไทยนะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสับแผ่นๆเลย กินกันให้จุกกันไปเลยครับ ไม่แน่นนี้ไม่รู้ว่าไงฮะจานเดียวแทบอิ่ม อันนี้ก็จุกเลยมันกินไม่หมดนะฮะ ดูเครื่อง นี่ครับ นี่ขนาด ธรรมดานะไม่ได้จัมโบ้ ครับเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟครับ แล้วก็เกี๊ยวครับทอดครับ ขนาดตุนว่าเป็นลังๆแล้วก็ยังหมดได้ไหมลังนี้ยังหมดเลยครับ
หมดไปแล้วลัง
ลังหนึ่งหมดไปแล้วแม่ค้าบอกทอดไม่ทัน พวกเกี๊ยวนี้จะไม่ทอดทิ้งนะฮะจะทอดวันต่อวันครับวัตถุดิบก็จะใหม่อยู่เรื่อยครับ ใช้น้ำมันร้อนๆเดือดๆนะเกิน100 องศา นี่ขนาดบ่ายกว่านะครับ แน่นแน่นและแน่นอีก บางคนก็ชอบกินเกี๊ยวทอดก็สั่งเป็นชามเลยอะกรอบๆนะฮะลูกค้าสั่งเกี๊ยวทอดไปกินกับเย็นตาโฟเพิ่ม นะ อันนี้ก็ของหวานนะครับ กินของหวานตบท้ายหลังก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะฮะ จะได้ดูบรรยากาศว่าการทำร้านก๋วยเตี๋ยวในเมืองไทยเป็นแบบไหน สำหรับพี่น้องสปป.ลาวนะครับ ส่วนที่เคยลาวก็เคยไปกินก็บรรยากาศก็อีกแบบหนึ่งเมืองไทยก็จะอีกแบบหนึ่งครับแต่ที่เมืองไทยของกินมันจะหาง่ายหน่อยวัตถุดิบ ราคาก็ไม่แพงครับถ้วยละ20-25 บาท นะครับลูกค้าก็หนาแน่นครับทำกันอยู่2 คน เก่งสุด
ไม่เก่งก็ต้องเก่ง
ๆอันนี้น้ำเชื่อม
กะทิ
กะทินะฮะ ที่ไทยเป็นแบบนี้ที่ลาวไม่รู้เป็นแบบบ้านผมหรือเปล่านะฮะ เครื่องหมูอันนี้ก็เครื่องเป็น ถ้าจะเป็นแถวร้านน่าจะเป็นใช้มือหรือเปล่าครับแต่ที่นี่ก็จะเป็นใช้เครื่องจักรเกือบหมดแล้วส่วนใหญ่ก็จะนำเข้ามาจาก จีนมั่งหรือไม่ก็ Made in Thailand เนี่ย ของหวานตบท้าย กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จกินน้ำแข็งใสครับ อันนี้ก็จะมี เครื่องเคียงที่ว่าเราจะกินกับก๋วยเตี๋ยวก็จะมีแซลมอนนะ ก็จะมีม่วงมีอะไรก็เป็นของในชุมชน นี่คือราคาปัจจุบันของร้านเจ๊ปูครับก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะฮะอีกร้านหนึ่งร้านเด็ดในจังหวัดชลบุรีนะครับแนะนำ เพื่อนๆแวะมากิน มาลองกันได้นะครับ บรรยากาศร้านก็ยังแน่นๆเหมือนเดิมครับ ขนาดช่วงบ่ายกว่าแล้วนะ เกือบจะบ่าย 2 โมงแล้ว นี่ก็ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ เอาไปให้แม่บ้านแล้วก็เกิดเราก็จะไปกินเองครับ70 บาทด้วยฮะถุงเบ้อเร่อเลย ขอบคุณที่กดติดตามช่องเขยลาวไรเดอร์นะครับช่วงนี้เขยลาวมารีวิวอาหารร้านเตี๋ยวเย็นตาโฟ เจ๊ปูหน้าวัดเตาปูนนะครับตอนนี้ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าจะไปร้านไหนเดี๋ยวเขยลาวจะไปแนะนำนะครับสวัสดีสบายดีนะ